ขอแผ่เมตตาหลวง สัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพนาสัตตา อาเวราอย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น จงอยู่เย็นสถาพร สัพเพเทวดา พวกข้าขอกราบวิงวอน รุกขาป่าดงดอน ทั่วสิ่งคอนสุขทุกวัน สัพเพปุคคาลา มนุสสา มารวมกัน ผิดใจโทษมหันต์อภัยกันมีเมตตา เจ้าแม่ธรณี ทุกพื้นที่พาสุธา สัพเพปุริสา อิทธิยา มีทั่วไป เจ้ากรรมหรือนายเวรขอให้เป็น ผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยราวีกัน สัพเพ หรือปีศาจพี่พวกขาดขาดอาหาร พวกนี้น้ำตาริน ไม่ได้กินทรมาน คือเปรตพวกอดข้าว ญาติพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่ ไม่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพระมาลัย ให้พ่อแม่ ทำบุญไป จึงได้กินสุขใจ ทำบุญไป ต้องเร็วไว ถึงช้าไป เสียใจเอ่ยถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย